สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบีเฮิร์บ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาติดตามรับชมรายการข่าวเด่นประเด็นดังกันทุกวันอาทิตย์ เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีกับสถานีโทรทัศน์บ้านบ้านทีวีสถานีของทุกคนพบกับผมอีกเช่นเคยอีกกระแสข่าวครับทางจาน PSI จานดำช่อง 73 113 และ 117 ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามีข่าวภูมิภาคมากมายมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเราไปกันที่จังหวัดปราจีนบุรีขโมยเนี่ยมันเยอะเหลือเกินช่วงนี้ผู้เสียหายเนี่ย เขาต้องติดป้ายประชดขโมย เขาบอกว่ายังไงครับเขาบอกว่าโอ้ยบ้านหลังนี้ถูกยกเขาทั้งหลังแล้วนะจ๊ะขโมยจ๋านะครับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสายไฟปลั๊กไฟแอร์หน้าต่างประตูโต๊ะเก้าอี้ หมดแล้วนะไม่ต้องมาขโมยอีกแล้ว แล้วก็ ฝากเตือนชาวบ้านให้ระวังด้วยและก็วอนให้ขโมยเนี่ยเห็นใจ และก็อยากให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานและจับกุมตัวไอ้เจ้าหัวขโมยเนี่ยมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้ นะครับพอผู้สื่อข่าวเราได้รับ เรื่อง จึง ลงไปตรวจสอบข้อมูลนะครับไปพบกับนายสุทเนศ พงษาวงศ์อายุ 42 ปีเป็นผู้ดูแลอาคารพาณิชย์ 3 ชั้น 4 คูหาในเขตเทศบาลตำบลกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี และได้ ขออภัยนะครับและได้พาทีมผู้สื่อข่าวเนี่ยไปดูภายในอาคารในชั้นที่ 3 พบว่าขโมยเนี่ยได้ขโมยพระเครื่องพระบูชาสายไฟแอร์ปลั๊กไฟหน้าต่างประตูฝ้าเพดานเนี่ยถูกเจาะเป็นรูเลยนะครับเห็นภาพไหมฮะท่านผู้ชมครับนะฮะนั่นข้างบนน่ะนะฮะ นะครับเจาะเพื่ออะไรครับเจาะเพื่อดึงสายไฟ นะครับ แล้วก็สิ่งของภายในห้องเนี่ยกระจัดกระจายถูกรื้อคิดเป็นมูลค่าความเสียหายเนี่ยเกือบ3 ล้านบาท ซึ่งอาคารหลังนี้เนี่ยเดิมเป็นโรงผลิตยาแผนโบราณ เจ้าของเนี่ย เขาจึง ตัดสินใจ ที่จะนำกล้องวงจรปิดมาติดไว้ นะครับล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมาเวลาประมาณ 02:25 น.ภาพจากกล้องวงจรปิดได้สามารถจับภาพของคนร้ายเป็นชาย รูปร่างผอมสูงสวมหมวกแล้วก็สวมถุงมือสะพายกระเป๋าข้างแล้วก็เดินมาภายในอาคารโดยเข้ามาทางด้านหลังของประตูนะครับมาแบบ โอ้ชิวๆเลยเดินมาด้วยความเคยชินเลยกูมาบ่อยอ่ะมาบ่อยนะใครก็จับใครก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าไม่มีรปภ. แต่มาเหลือบเห็น กล้องวงจรปิดก็ตกใจจึงรีบ นำมือเนี่ยนะครับใช้มือเนี่ย มาผลักกล้องวงจรปิดให้ขึ้นไปข้างบนหันไปข้างบนเพื่อไม่ให้เห็นพฤติกรรมของตน นะครับดี ที่มันไม่ขโมยกล้องของเขาไปด้วยนะ ต่อมาเนี่ยไอ้เจ้าโจรเนี่ยนะครับก็เดินขึ้นไปชั้นบนแล้วหายไป พอมาตรวจสอบ พบว่ามีปลั๊กไฟกับสายไฟเนี่ย ที่ยังหลงเหลืออยู่เนี่ยหายไปอีกแล้ว นะครับซึ่งนายสุทธเนศเนี่ยเป็นผู้ดูแลตึกก็กล่าวว่าตึกนี้เนี่ยเป็นตึกที่เขาผลิตยาแผนโบราณนะครับทางเจ้าของก็ไม่ค่อยได้มาหรอก แล้วก็ตัวเองเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีเวลาที่จะมาดูแลนะครับก็นานๆจะมาเป็นครั้งคราวก่อนหน้านี้เนี่ยถูกยกเขาไปกว่า10 ครั้งแล้วนะครับเพิ่งมาเห็นเป็นจิจลักษณะนี่แหละก็ตอนถูกยกเขาใหญ่ นะครับก่อนที่จะ มาติดกล้องวงจรปิดได้ประมาณ 2-3 เดือนแล้วก็ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรกบินบุรีไว้แล้วมูลค่าความเสียหายเนี่ยประมาณ3 ล้านบาท ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทรัพย์สินที่หายไปเนี่ยก็จะเป็นพวกพระเครื่องประตูสายไฟของสะสมต่างๆ นะครับโอ้เยอะแยะมากมายแล้วไอ้ที่เขาติดป้ายไว้เนี่ยนะครับ เพื่อเตือนชาวบ้าน ชาวบ้านรอบๆข้างเนี่ย เขาจะได้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาช่วยกันดูแลและระมัดระวังไอ้ขโมย และเพื่อประชดไอ้พวกขโมยเหล่านี้เผื่อว่ามันจะสำนึกและมี อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไร มีความสงสาร เจ้าของบ้าง นะครับมีเสียงสัมภาษณ์ ของ น้องสุทธเนศเขาไปฟังเสียงกันสักนิดหนึ่ง
การที่สูญหายก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมประเมินราคาก็ประมาณ น่าจะประมาณ3 ล้านกว่าได้นะครับผมก็ยกเข้าทั้งบ้าน
อืม
เท่าที่จะก่อนหน้าที่จะติดกล้องวงจรปิดน่ะไม่รู้ว่าโดนไปเท่าไหร่แล้วประมาณกี่ครั้งแล้ว
อืม
ตั้งแต่ติดกล้องวงจรปิดมาก็ จับได้1 ครั้ง แต่แจ้งความแจ้งอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนนี้เราก็ยังไม่สามารถติดตามคนร้ายได้
ใช่ครับ
อืม ตอนนี้เราได้แจ้งความไหม
แจ้งความไว้เมื่อก่อนที่จะติดกล้องวงจรปิด
แล้วไอ้ป้ายนี่เราขึ้นเมื่อไหร่
ขึ้นเมื่อ เมื่อวาน
เมื่อวาน
ใช่ครับผมเมื่อวาน
ว่า
ป้ายรูปคนร้าย
ก่อนหน้านั้นว่าจะขึ้นครั้งแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับผมก่อนหน้านั้นขึ้นก่อนเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วไอ้ป้ายที่ไม่ใช่รูปคนร้ายนะครับ
อืม
ป้ายที่เตือนชาวบ้าน
อืม
ครับ
แต่ของก็ยังหายอีก
ใช่ครับผม
แล้วตอนนี้เราจะใช้มาตรการแบบไหนอย่างไร
ตอนนี้ก็ได้แค่เตือนชาวบ้านรอบข้างนะครับผมว่าให้ระวังให้ช่วยเป็นหูเป็นตาอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
เนี่ยนะครับก็เป็น ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ ขโมย นะฮะเพราะยาเสพติดมันเยอะเหลือเกินเอ้าเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด
บ้านบ้าน ทีวี